ขวางคอ อาจแค่ชะลอความผิดพลาดนะครับ โอเคอีกทีเนาะมันยาวนิดนึงวันนี้อยากจะตั้งยาวนิดนึงก้างขวางคอ อาจแค่ชะลอความผิดพลาด ใน keyword ในประโยคนี้ก็จะมีแน่นอนคำว่าก้างขวางคอ ฟังแล้วไม่ค่อยดีเนาะแต่พอเติม ข้างหลังไปว่า ชะลอความผิดพลาดก็มีความผิดพลาดอยู่ข้างหลังแต่มีตรงกลางขยายความว่าชะลอ มันฟังดูดีขึ้นมาเลยถ้าฟังว่าก้างขวางคอเฉยๆเนี่ยจะดูไม่ดีเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้แรงบันดาลใจหรือบริบทของคำว่าก้างขวางคอกับความผิดพลาดนู่นนี่นั่นเนี่ยในแนวความคิดของผมเองเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะเรามาแชร์กันเนาะมันอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างซึ่งอย่างที่บอกไปเสมอว่าไอ้ความแตกต่างเนี่ยมันสร้างความเจริญมันสร้างการวิวัฒน์ขึ้นนะฮะฉะนั้นแล้วเราแตกต่างกันเป็นสิ่งที่ดีนะผมคิดว่าไอ้เหมือนก็มีไอ้แตกต่างก็ได้ทำนองนี้เรามาดูกันว่าแรงบันดาลใจ นะฮะก็จริงๆก็คือมาจากส่วนตัวนะฮะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตในแต่ละวันแน่นอนว่าเราก็ใช้ชีวิตไปมีนู่นมีนี่และสิ่งผมจะเอาเป็น สองเรื่องในแรงบันดาลใจเรื่องนี้ก็คือเรื่องแรกคือการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากได้อยากมีอยากซื้อเอาว่าอยากซื้อแล้วกันคำว่าอยากซื้อนี่มันน่าจะชัดเจนกว่าบางทีเราอยากได้วัตถุสิ่งของหรืออะไรที่เราอยากจะซื้อเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยคราวนี้บางทีมันหน้ามืดตามัวคือเขาเรียกว่าไม่ได้ คือเราก็คิดว่าเอ๊ะเราซื้อเนี่ยเราซื้อด้วยความ มีเหตุผลหรือเป็นที่อารมณ์หรือเป็น passion หรือเป็นความเก็บกดอะไรก็แล้วแต่แต่ในที่สุดเวลาเราจะคิดว่าเราอยากได้แล้วเราอยากจะซื้อจริงๆเนี่ยเราจะคิดว่ามันไม่ใช่เหตุผลหรอกนะอาจจะมีเล็กๆแต่มันมี มันมีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อารมณ์หรอกมันมีเหตุผลเล็กๆซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราคิดให้ดีตรึกตรองให้ดีอ่ะมันเหมือนกับว่าเราอ่ะมีอารมณ์แหละแต่จริงๆแล้วเราเอาเหตุผลเข้าไปครอบคือคือพูดง่ายๆเราพยายามหาเหตุผลเข้ามารองรับในสิ่งที่เราอยากได้นั้น แต่คราวนี้พอมีก้างขวางคอขึ้นมาปั้งไอตอนนั้นเราไม่คิดไงเราก็จะเอ๊ะอยากได้จริงๆเลยเอ๊ะมันมีแล้วมันดียังไงนะจริงๆตรงนี้มันอาจจะเป็นอารมณ์มากกว่าเหตุผลผมก็ไม่สรุปนะบางครั้งเนี่ยเขาอาจบางคนอาจจะคิดตรึกตรองดีแล้วว่าไอ้สิ่งที่เราเขาอยากได้เนี่ยนะมันเป็นที่เหตุผลมากกว่าอารมณ์ก็ได้ แต่เอาเป็นว่า ถ้าความอยากต่างๆเนี่ยถ้าเอาทางธรรมะแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยมันค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างจะไม่ดีทั้งนั้นฉะนั้นผมก็เลยตีขุมไปเลยแล้วกันว่าไอ้ความอยากของผมเนี่ยมันน่าจะเกิดจากอารมณ์มากกว่า เหตุผลนะฮะฉะนั้นแล้วเวลาเราอยาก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 จะซื้อจะซื้อจะซื้อมากๆแล้วมีก้างขวางคอขึ้นมาก็คืออาจจะเป็นผู้ปกครองอาจจะเป็นคนในครอบครัวอาจจะเป็นใครที่มาติติงเราหรือจะเป็นผบ.ผู้บัญชาการที่บ้านก็ได้มาบอกว่าหยุดมาเบรกไว้ก่อนก็คือเหมือนกับเราเรียกว่าก้างขวางคอพึ่งตอนแรกเราก็จะรู้สึกฟีลแบบโกรธมาขวางทางฉันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอเรา คิดทบทวนดีๆ มันต้องใช้เวลานะ มันไม่ได้คิดได้เร็วหรอก คนเราตาจะสว่างได้ มันต้องเบลอ มันต้องมัวก่อน ประมาณนั้น ก็มาคิด เอ๊ะ ถ้าเราไม่ซื้อก็ดีเหมือนกันนะ เอ๊ะ ไม่ซื้อก็เช่าได้นี่ เอ๊ะ ถ้าซื้อมาก็มีอย่างเดียว ถ้าเช่าเราก็ใช้ได้หลายอย่าง ถ้าซื้อมาเราใช้ได้สถานที่เดียว แต่ถ้าเช่าเราไปเช่าที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ เราก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างไป เอ๊ะ แล้วมันเปลืองกว่ากันไหม เอ๊ะ มี แล้วเราต้องดูแล เช่าไม่ต้องดูแล บางทีพอเรามาถึงจุดหนึ่งที่เราโดนก้างขวางคอเข้าไปอ่ะ มุมมองเราเปิดกว้างขึ้น เราอาจจะมาคิดทบทวนดีๆว่า เฮ้ย ไอการโดนกว้างก้างขวางคอครั้งเนี้ย มันก็แค่ชะลอ ไปนะฮะ ให้เจอโจทย์ที่ดีขึ้นประมาณนั้นก็เป็นไปได้ อันนี้คือจุด point แรก point ที่สอง อันแรกคือความอยากซื้อใช่ไหม คราวนี้คือความอยากทำ เหมือนกันเลย ถ้าคิดดีๆ เราอยากจะทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำตาม passion ทำตามคนอื่น ทำตามสิ่งที่เราอยาก อยากคิดทำการบ้านมาอันยาวนานอะไรก็แล้วแต่ ไอตอนจะทำเราก็จะเหมือนเดิม อารมณ์กับเหตุผลแยกไม่ออก แค่เอาเหตุผลมาสนับสนุนว่า เอ๊ะ เราทำสิ่งนี้แล้วดีนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ มันดีนู่นนี่นั่นมากมาย พอโดนก้างขวางคอปั๊บ ก็เหมือนเดิม เบรกเอียดปุ๊บ เราก็จะมีเวลามาคิดว่า เอ๊ะ ทำอย่างนั้นมันก็ดี อย่างที่เราคิด แต่มันมีอะไรที่ดีกว่าไหม ที่มันอาจจะไม่ต้องใช้เงิน หรือมันอาจจะไม่ต้องมาเก็บสะสม มาระแวดระวังนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ในหัวข้อนี้ ที่สำคัญก็คือว่าบางทีมีอะไรมาเบรกบ้าง มีมาอะไรมาชะลอบ้างเนี่ย มันก็ทำให้เรา มีเวลาหรือคิดทบทวน หรือคิดอีกมุมหนึ่ง หรือเหรียญอีกเห็นรอบ สามร้อยหกสิบ คือมองอีกด้านหนึ่งได้ชัดเจนขึ้น ก็สุดท้ายก็อย่าถอดใจนะ คนที่อยากได้ อยากซื้อ อยากมี อยากเป็น อยากทำอะไรนะฮะ มันจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีหรอก แต่ถ้าเราต้องการจริงๆ แล้วมีคนมาเบรกก็อย่าเพิ่งไปโกรธกัน ก็แค่คิดซะว่า มันทำให้เราคิดดีขึ้น มองมุมกว้างขึ้น และที่สำคัญมองได้รอบ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ให้กำลังใจ พร้อมกับให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับ